สมัยก่อนบางทีท่านป่วยหนักๆนั่งลงไปท่านบอกมองหน้าคนไม่เห็น เห็นแต่เป็นเงาดำๆเท่านั้น เวลาเขาพูดเขาถามพอได้ยินบ้างก็ตอบไปเรื่อย แต่ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร ถ้าจำเสียงได้ก็จำเอา ถ้าจำเสียงไม่ได้ก็เออคะคะไปตามเรื่อง ขนาดนั้นท่านก็ยังลงรับแขกอยู่ทุกวัน แม้กระทั่งวาระสุดท้ายก่อนจะมรณภาพ ท่านให้พวกเราเอาท่านขึ้นเก้าอี้แล้วก็หามไป วันนั้นจริงๆแล้วไอ้ที่อยู่ตรงนั้นก็มีหลวงพี่ประทีปมีหลวงพี่น้อยมีอาตมา 3-4 คน นาฬิกาหลวงพ่อมีกี่เรือนเราขโมยเกลี้ยงเลยวันนั้นไม่ให้ พอหลวงพ่อถามว่าได้เวลารับแขกหรือยังยังครับ โกหกซึ่งหน้าเลยกล้ามาก เพราะอยากให้พ่อได้พัก ยังครับเข้าหลายๆทีหลวงพ่อท่านลุกเองลุกก็เซต้องช่วยกันค้ำช่วยกันยันไว้ ท่านบอกพวกเองไม่ต้องมาโกหกข้ามันน่าจะได้เวลาแล้ว ก็บอกหลวงพ่อครับ ร่างกายมันไม่ไหวขนาดนี้แล้วหลวงพ่อยังจะลงรับแขกอีกหรือครับ ท่านบอกว่าเขามาไกล มาแล้วต้องการพบเราถ้าเขาไม่ได้พบเขาจะเสียกำลังใจ นั่นแหละคือหลวงพ่อสงเคราะห์โยมจนตัวตาย ไอ้วันนั้นนะตัวของท่านเนี่ยมันเป็นจ้ำสีม่วงม่วงขึ้นเป็นดวงดวงเต็มไปหมด หมอเขาบอกออกซิเจนไม่พอ ในเมื่อออกซิเจนไม่พอไอ้จ้ำเลือดมันจะขึ้นตามตัว แต่ท่านก็อุตส่าห์ให้นั่งเก้าอี้นวมแล้วก็แบกไป ไอ้พอเราพอส่งหลวงพ่อขึ้นรถปุ๊บก็วิทยุบอกให้ทางด้านตึกรับแขกเขาเตรียมเก้าอี้ไว้ แล้วพอเราล็อกประตูได้ก็วิ่งผ่านไอ้ตึก หอฉัน วิ่งผ่านไปเพื่อจะรับหลวงพ่อขึ้นตึก วันนั้นก็เห็นว่าแย่แล้ว ก็ เรียกพระพี่พระน้องทั้งหมดมาพร้อมหน้ากัน พอหลวงพ่อขึ้นมาถึงที่นั่งพระกราบท่านถามว่ามาทำอะไรกัน มาทำอะไรกัน ก็บอกมากราบหลวงพ่อครับ ท่านบอก ข้าจะเป็นยังไงก็ช่างเหอะหน้าที่การงานนะพวกแกมีอะไรก็ทำไป เป็นยังไง ห่วงงานมากกว่าตัวไหม ท่านบอกว่า มีงานมีการอะไรก็ไปทำ ไอ้พวกเราทุกคนนะวันนั้นนะรู้เลยนะว่าพ่อจะไปแล้ว อยากจะอยู่ดูหน้าท่านให้นานหน่อย เพราะเราฆราวาสนะไม่รู้หรอกว่าอารมณ์ใจพระในวัดเป็นยังไง อยู่กับหลวงพ่อแต่โอกาสได้เห็นหน้าหลวงพ่อนั้นน้อยมาก เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยจะมีงานประจำของตัวเองอยู่ที่หลวงพ่อมอบหมายให้ เราต้องทำหน้าที่ของเราไม่ให้บกพร่อง ท่านกลัวว่าความบกพร่องที่เกิดมันจะสร้างความเสียหายขึ้น ความเสียหายนะมันไม่ได้เสียหายแต่ในวัดนะ ถ้าหากว่ามันมีอะไรบกพร่องเกิดขึ้นในวัดความเสียหายมันจะกระจายออกไปข้างนอกเพราะว่าลูกศิษย์เยอะ ปากต่อปากบอกกันเร็วมาก แล้วมันจะกลายเป็นความเสียหายของพระศาสนา เพราะเราอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นแต่ท่านไล่ บอกมีงานมีการอะไรก็ไปทำแล้วพระส่วนใหญ่ทั้งวัดก็ได้เห็นท่านครั้งนั้นตอนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย มาเห็นอีกทีก็ตอนที่เขาแห่กลับมานอนแข็งทื่อไปแล้ว นั่นแหละคือพ่อเราอยากให้พวกเราดูตัวอย่างไว้ ตัวอย่างที่ว่ารักงานยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง ยิ่งเฉพาะงานของพระศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีบัญชาลงมาอย่างไรหลวงพ่อพูดอย่างนั้นหลวงพ่อทำอย่างนั้น ท่านไม่เคยกลัวใครเข้าใจท่านผิด ถึงได้บอกว่ามันนั่งวิเคราะห์กับลุงพุทธอยู่สองคน ว่าหลวงพ่อเคยพยากรณ์ผิดไหมผิดเยอะมากเลย แต่ว่าเป็นไปตามที่พระท่านบอก หลวงพ่อท่านเชื่อพระยิ่งกว่าชีวิต พระบอกอย่างไรท่านพูดอย่างนั้นพระบอกอย่างไรท่านทำอย่างนั้น ท่านไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเลยว่าเรื่องมันจะผิดมันจะถูกการพยากรณ์นี้จะถูกต้องตามนั้นไหมจะเกิดขึ้นตามนั้นไหมท่านไม่คิด ท่านคิดอยู่อย่างเดียวก็คือทำตามที่พระท่านบอกเท่านั้น มันก็เลยเหลืออยู่แต่ว่าพวกเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาเท่าไหร่ ถ้าสติสัมปชัญญะและปัญญาเราไม่พอมันจะเกิดลังเลสงสัยในครูบาอาจารย์ขึ้นมา